สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการตัดแต่งใบหน้าแบบง่ายนะครับผม นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกของเราก็จะเป็นการสร้าง layer นะครับ ไปที่ File New จากนั้นไปที่ Width Width คือความกว้างนะครับ ปรับให้เป็น หกร้อย พิกเซล จากนั้นคือ Height ครับ Height ก็คือความสูง ก็ปรับเป็น หกร้อย พิกเซลเหมือนกันนะครับผม จากนั้นชื่อของโปรเจกต์ของเราก็จะเป็น อ่า คิดดูก่อนนะครับผม อ่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ Resolution เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ พิกเซล นะครับผม Color Mode เป็น อาร์ จี บี Color นะครับ ไปขนาด แปด บิต Background Content เป็น Transparent นะครับ จากนั้นถ้าทำเสร็จแล้วกดโอเคเลยนะครับผม จะได้ layer เปล่าๆมาแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็ทำการไฟล์ Open เพื่อทำการไปหารูปมานะครับ ของผมรูปแรกตัวนี้ครับ ชื่อว่า body ครับ body body ที่จะเอามาทำเป็นร่างกายของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอาเฉพาะส่วนที่เป็นร่างกายนะครับ ส่วนหน้าตาก็จะเป็นของเรานะครับ จากนั้นก็ไฟล์ Open เพื่อไปเอาหน้าตามานะครับ ไปเอารูปร่างหน้าตามา หน้าตานี้ก็ยืมของเพื่อนมานะครับผม นะครับ เราก็จะได้มาสาม layer นะครับ layer layer หนึ่งก็จะเป็น layer ที่เราสร้าง layer สองจะเป็น body ส่วน layer สามก็จะเป็น head นะครับ ตามชื่อครับ head ก็คือส่วนหัวของเราที่จะเอามาทำการตัดต่อนะครับผม จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Move Tool ดึง body เข้าไปใน layer ที่หนึ่งครับผม จากนั้นก็กด Ctrl T เพื่อขยายนะครับ Ctrl T นะครับ จากนั้นก็มาที่ layer สามเลยนะครับ ซูมนิดหน่อย จากนั้นใช้เครื่องมือ Quick Selection Tool นะครับ สังเกตดูข้างบนนะครับ มันจะมีการปรับย่อขยายนะครับ สังเกตเครื่องมือนะครับ ถ้าเป็นบวกก็จะเป็นขยาย ส่วนเป็นลบก็จะเป็นการลดนะครับ เดี๋ยวดูเองนะครับ วิธีใช้นะครับ สังเกต ตอนนี้ก็เป็นลบแล้วครับ ผมเอาเฉพาะส่วนใบหน้ากับผมนะครับ ตัดต่อตัดต่อ แต่งเติมนิดหน่อยนะครับผม ถ้าใคร อยากให้เนียนจริงๆต้องซูมให้ละเอียดนะครับ นี่ครับผม ปรับแต่งอ่าโอเคละ โอเคผมเอาแค่นี้ละ ส่วนผม อ่า ได้ละ โอเค ถ้าตัดต่อเสร็จแล้วนะครับถ้าทำการเลือกกรอบเสร็จแล้วให้ไปที่คำว่า select นะครับข้างบนเมนูข้างบนนะครับ จากนั้นหาคำว่า refine นะครับผม จากนั้นก็ปรับนะครับ เห็นคำว่า output ไหมครับตัวด้านล่างสุดนะครับผมให้ติ๊กถูกแล้วก็ดึงให้เป็นหนึ่งร้อยเลยนะครับ ส่วนข้างบนให้ติ๊กถูกที่หน้า Smart Radius นะครับจากนั้นก็ ลองปรับดูนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการ ปรับความชัดของ กรอบใบหน้าของเรานะครับผม ก็ลองปรับ ปรับดูนะครับ อ่า Smooth สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ของผมปรับลงนิดนึงนะครับ อ่ะ กดโอเค โอเคละ เรามาโหลดนิดนึงครับอ่าจากนั้นก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาผมขอซูมและแก้ไขนิดหน่อยนะครับผม โดยการ New Layer ขึ้นมาครับ จากนั้นเทสี เทสีต้องใช้สีดำนะครับผมเพื่อทำการเพื่อจะให้มันเห็นชัดๆนะครับ สีดำนะครับผม นี่ไงครับ จากนั้นก็ลองซูมและแก้ไขดูนะครับ โดยการใช้ยางลบแก้ไขนะครับ Eraser Tool นะครับ อันนี้คือการปรับหัว หัวยางลบนะครับของผมจะเอาเบอร์เบอร์ตรงขอบนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ขนาดมันอ่าตัวนี้ ขนาดมันเล็กเกินไปผมขอปรับเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ครับ อ่าใช้ได้ละ จากนั้นผมก็ซูมแล้วก็แก้ไขนิดหน่อยนะครับลบโอ้นี่ไม่ใช่ อ่ะสังเกตเห็น สีน้ำเงินเนี่ยนะครับต้องคลิกตรงที่หน้าของเรานะครับที่มันเป็นสองเลยเป็น สอง layer พ่วงกันนะครับจากนั้นก็ทำการแก้ไขได้ครับ โอเค ปรับนิดปรับหน่อยก็เสร็จแล้วครับผม ฮึบ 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 โอเค โอเค อ่ะ เสร็จละ เสร็จแล้วนะครับผม ผมก็จะปิด อ่า layer สีดำออกนะครับ จากนั้นผมก็ใช้เครื่องมือ Move Tool ดึงไป จากนั้นกด Ctrl T เพื่อย่อขยายหน้าตาของเรานะครับ อ่า ดึงลงมาก่อน ครับ อ่า ชึบ อืม จากนั้นก็เอามาทับเลยนะครับ ทับหน้าตาของ ของ body ของเราไปเลย จากนั้นก็ปรับขนาดให้มันเหมาะสม ลองดูครับผม ฮึบ ได้หรือยัง อ๋อ ยังไม่ได้ครับ ยังเหลือหูอีกนิดหน่อย เออ อ่า โอเค โอเค ได้แล้วครับ ได้ละ ถ้าใครได้แล้วกด Enter เลยนะครับผม เพื่อทำการทำให้กรอบ หายแบบนี้นะครับ อ่า จากนั้นมันก็จะหลงเหลือ เป็นอะไรรอยรูปกรอบอยู่นะครับ ผมก็จะใช้ยางลบลบมันนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับ มันจะเป็นรอยรูปกรอบเนี่ยครับ เดี๋ยวใช้ยางลบลบดูนะครับ นี่ อ่า หายละ อ่า อ่า หายเรียบร้อยแล้ว มาถึงขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการปรับแต่งสีนะครับ ปรับแต่งสี ปรับแต่งสีก็ไปที่ Image นะครับ Adjustment นะครับ ตัวที่สองนะครับ Image และ Adjustment ตัวที่สองนะครับ จากนั้นก็ลองปรับดูครับผม ปรับดู Image Adjustment แล้วก็ Business slash Content นะครับ ลองปรับดูนะครับ ผมอ่านผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ จากนั้นมาที่ ที่อะไรอะ Saturation หรือเปล่า โอเคครับ จากนั้นก็ลองปรับสีดูครับ ลองปรับดู เอาให้สีมันใกล้เคียงกับ สีผิวของ body ของเราที่สุดนะครับ ลองปรับดู ใกล้เคียงหรือยังเนี่ย โอ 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 โอเค โอเคครับ จากนั้นผมก็ปรับซ้ำอีกนิดนึง ยังไม่พอใจผม เฮ้ย อะไรเนี่ย แจ้งไป สว่างไป นี่นี่ อ่า โอเค พอละ พอละ เสร็จแล้ว โอเคแล้วครับผม จากนั้นผมจะรวม layer นะครับ โดยการกด Ctrl แล้วก็ Ctrl E นะครับ Ctrl แล้วก็ตัว E นะครับ เพื่อทำการรวม layer นะครับ จากนั้นผมจะปรับความชัดของมันหน่อยนะครับ ไปที่ Sharpen จากนั้น Unshare Mask นะครับ Unshare Mask จากนั้นก็ลองปรับดูนะครับผม ปรับความคมชัดของมันนะครับ อ่า ปรับเสร็จก็กดโอเคก็เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้แหละครับ ไม่ยากครับผม ขอบคุณครับ